สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาดูพลังงานความรักสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ ขอทรายสัญญาณของความรักในคลิปวิดีโอนี้นะที่ Universe ต้องการจะบอกกับทุกๆคนค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ใบแรกเลย เวลา Wedding Ring สวยงามมาก ใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ ใครบางคนกำลังทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปถึงในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวการแต่งงานนะคะ เหมือนคุณกำลังได้เปิดประสบการณ์ของความรักความผูกพันที่เป็นสิ่งใหม่ๆ คัดดาวนะคะ การหยุดเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เห็นมุมมอง แล้วก็เรียนรู้ในการแตกต่างในทิศทางอื่นๆออกไป สิ่งที่เห็นคือคุณกำลังได้เจอกับใครที่เขามีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดการได้เข้าใจความรักที่ลึกซึ้งที่มากกว่าเดิมนะคะเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอดีตที่ผ่านมาทำให้คนทั้งสองคนมีพลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งความเชื่อ พลังงานแห่งความสุขที่จะเติบโตไปด้วยกันนะคะ และใครบางคนกำลังดูคุณอยู่ สปายคุณอยู่ สอดส่องคุณอยู่ ต้องการในความรักครั้งนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางของความลึกซึ้งของความโรแมนติกจริงๆ ใครบางคนต้องการ support คุณ ใครบางคนต้องการที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ Wedding Rings เกิดขึ้นสวยงามมากๆกับ Soul Connection Everlasting Love ความรักที่เป็นรักนิรันดร์ ความรักที่จงรักภักดี หัวใจที่ซื่อสัตย์ ความรักความรู้สึกของการได้คนทั้งสองคนที่ที่ซื่อสัตย์ต่อกัน เคารพและให้เกียรติกัน เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้เจอใครที่ซื่อสัตย์ เคารพแล้วก็ให้เกียรติมาก เป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เวลากำลังนับถอยหลังที่จะได้พบเจอ เวลากำลังนับถอยหลังให้คุณได้พบ หรือได้ได้แต่งงานสร้างครอบครัว แต่มีบางสิ่งในเรื่องราวของการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้น เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดการ เอ่อ เกิดการเหมือนฮิลหยุดเพื่อ ตัดความ toxic ในความสัมพันธ์ออกไป อาจมองข้ามอะไรที่มันเป็นอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ในในความรู้สึกแบบนั้น ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ว่า เพราะเพราะเขาต้องการเดินหน้าในความสัมพันธ์กับคุณ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่หยุดในเรื่องราวของการ การเจาะจงอารมณ์นะคะ ที่ว่าอาจจะเป็นอารมณ์น้อยใจ อารมณ์แบบโมโห อารมณ์อะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าดูแล้วคนคนนี้มีความเป็นผู้นำและผู้ใหญ่สูง มาดูว่าสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในความรักความสัมพันธ์ ในเร็ววันนี้นะคะ เร็วๆนี้แหละ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ใครติดตามคุณอยู่คะ ใครจะเข้ามาแต่งงานกับคุณนะ Three of Pentacles Six of Swords Ace of Cups สวยงามมาก ใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า Ten of Swords เกิดขึ้น Ace of Swords Page of Cups แล้วก็ Ten of Pentacles Knight of Wands สวยงามมาก คนนี้มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความท้าทายในตัวเอง และเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ ด้วยพลังงานของ Knight of Wands ขออภัยนะคะ Knight of Wands ไม่ใช่ Knight of Swords แล้วก็ King of Wands เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอผู้นำจริงๆนะ คนที่มีความฉลาดเก่ง มีความสามารถมากๆเลย แล้วก็ได้เจอกับใครที่อยู่ในวงการเดียวกันกับคุณนะคะ ในที่ทำงาน เอ่อ connection เดียวกัน นั่นหมายถึงคนคนนี้คุณรู้จักแล้วนะคะ สำหรับบางท่านคุณรู้จักแล้ว มีอะไรบางอย่างร่วมกัน ติดต่อสื่อสารร่วมกัน มี connection มีเพื่อนร่วมกัน มีอะไรที่คุยกันได้สื่อสารกันได้ คือเหมือนกับว่าสามารถติดต่อได้คุยได้นั่นเองนะคะ เหมือนคุณรู้จักเขาแล้วเช่นกัน หรือคนคนนี้เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคะ เป็นคนที่มีความเป็น อาจจะใช้ความคิดในการทำงาน ใช้การออกแบบในการทำงาน ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน วิศวกรออกแบบ นักพัฒนาและผู้นำนะคะ หรือใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเดินจากมานะคะ มีพลังงานของการหยุดนิ่งกันเกิดขึ้น เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เกิดเป็นความรักครั้งใหม่ ความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ พลังงานของดิน ลม น้ำ แล้วก็ไฟที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาหรือเธอคนนี้ทุกคนเป็นพลังงานที่แบบมีความสมัยใหม่นะคะ มีความสมัยใหม่ เชื่อมั่นในตัวเอง มีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงมากนะ คือเขาแบบเขามีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียในการทำงาน มีความเติบโต แล้วก็มีความท้าทายในตัวเองมากๆ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ อดทน เข้มแข็ง แล้วก็ มีความเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีการมองมุมมองอบอุ่น และก็จิตใจดี เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี ดูมีเสน่ห์ดึงดูด ดูเท่ ดูเซ็กซี่นะคะ คนนี้กำลังต้องการติดต่อสื่อสารกับคุณ คนคนนี้กำลังขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณ คนนี้กำลังเคลียร์อะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขาให้เกิดความจริง ความชัดเจนในความสัมพันธ์ และใครที่โสดและเข้ามาคลิกคลิปนี้บอกได้เลยค่ะว่า ดี วาย Timing กำลังดึงดูดให้คุณได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆ ให้คุณได้รู้สึกอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้านนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตัดมาแล้วจากอะไรแบบเก่าๆเดิมๆ ตัดจบแล้ว แล้วคุณกำลังเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ จะทำให้คุณได้สบตาหรือได้เดทหรือได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นเหมือนราว ราวปาฏิหาริย์นะคะ ราวแบบ ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเลยทีเดียว ทีนี้มาดูแล้วพลังงานความรักความสัมพันธ์ จะเป็นยังไงต่อไป เขาอยากฝากมาบอกอะไรกับคุณคะ คนคนนี้ชาญฉลาดสามารถมากๆนะคะ เฉลียวฉลาด friendly ดูดีมีเสน่ห์ อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือเด็กกว่า หรืออายุมากกว่าก็จะมีบุคลิกภาพ เป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือสมวัยนะคะ ใคร กำลังเข้ามายืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยค่ะ Nine of Pentacles นี่คือคนที่คุณกำลังได้เจอ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ประสบความสำเร็จ สุดๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินฉลาดเก่งมากด้วยความสามารถ มากด้วยสัญชาตญาณ แล้วก็หรูหราเรียบหรูมีไลฟ์สไตล์โดดเด่น เขาอาจจะมาแบบ เขาอาจจะชอบแต่งตัว หรือว่าเป็นคนที่มีเอกบุคลิกภาพที่มีการแต่งตัวที่ดี สมกับ รูปร่างนะคะ หน้าตาของเขาแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ ไลฟ์สไตล์เป็นคนที่แบบ มีความเคร่งขรึมอบอุ่นมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนดูอ่อนกว่าวัยสมวัยด้วยถ้าอายุมากกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่โสดจริงๆนะ โสดแบบ โสดแบบ นะ เหมือนกับว่า เข้าถึงยากนะคะ เหมือนกับว่าพลังงานเขาดูมีความเข้าถึงยากในตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้น แต่เขาเป็นคนที่ เปิดใจนะคะในการเรียนรู้ คือพลังงานของคนที่แบบ เข้าถึงยาก แต่ว่าพอได้เข้าถึงแล้วก็เป็นคนที่มีความสบายๆ ชิลๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์ คุยสนุก แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆเลย มาดูอีกว่า คนนี้โสดนะคะ และถ้าคุณได้เจอเขาแล้ว บอกได้เลยค่ะว่า เขาคนนี้มาพร้อมกับการ offer support คุณได้ทุกอย่างเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคุณจะได้รับของขวัญพิเศษจากเขาคนนี้ หรือว่าเขาเป็นคนที่แบบมีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้คนทำบุญทำทาน เหมือนเขา success ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ บางทีเขาก็รู้สึกอะไรบางอย่างที่ที่มีอะไรในใจในอดีตที่ผ่านมานะ ซึ่งคนคนนี้ แต่เขาก็สามารถสลัดได้นะ สลัดได้ที่จะไม่ไม่ไม่กลับไปคิดอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งเขาก็อาจจะเป็นคนที่คาดหวังนะคะ อะไรบางอย่างที่ลึกๆ แต่ก็รู้สึกว่าทำใจได้กับสิ่งที่ไม่ได้เป็นดั่งคาดหวัง แต่เขามีความเชื่อและความหวังในตัวตนของเขาเอง Knight of Pentacles เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรมีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายมากๆ เรียกได้ว่าวางแผนแล้วก็เดินหน้าเต็มที่กับสิ่งสิ่งที่รอคอย เขาเป็นคนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าความมั่นคงและความเรียบง่ายในความสัมพันธ์นั้นเป็นยังไง ความมั่นคงของความรักรักเดียวใจเดียวนั้นเป็นอย่างไร อาจจะดูเดิมๆซ้ำๆนะคะ น่าเบื่อแต่ก็มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันมันมีความสุข มันปลอดภัยนะคะ มันเหมือนได้ได้อยู่บ้านอะไรแบบนี้เลยนะคะ พลังงานของ Earth Sign มากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่มีความกังวลมีความคิดมากจริงๆ แต่ก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาต้องสลัดความกังวลความคิดมากออกเพื่อมองเป้าหมายภาพใหญ่ของเขาในสิ่งที่เขาต้องการ คนคนนี้รักคุณและเป็นของคุณ King of Pentacles รักคุณและเป็นของคุณจริงๆ เขาเป็นของของคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ สัญญาณของ Earth Sign ทั้งนั้นเลย คนคนนี้มั่งคั่งร่ำรวยหรือมีทรัพย์สินมีอสังหาหน้าที่การงานการเงินที่เสถียรภาพที่ดีมากในด้านของการเงิน หรือว่า หรือว่าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แต่ว่ามีทุกอย่างพร้อมจริงๆ เสร็จสรรพเพราะว่าขึ้นพลังงานของเหรียญทั้งนั้นเลย คือเขาแสดงว่าเขาเป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็งทำงานทำเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของเขาเองจริง หรือเป็นคนที่แบบนะคะ ได้มาซึ่งความมานะบักบั่นมากๆกว่าที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ เขาหรือเธอคนนี้เขารักคุณมาก คนคนนี้นะคะ เป็นคู่แท้เป็นเนื้อคู่ของคุณ และความรักของเขาเป็นความรักแบบไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนด้วย เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเดิมๆนะคะ ซ้ำๆแต่มั่นคงนะ เป็นคนที่แบบมีอะไรในใจอย่างที่บอกนะคะ เขารักคุณแล้วเขาก็มีคุณคนเดียว เชื่อว่าบางอย่างจะทำให้คุณและเขาคลายปมปัญหาหรืออะไรบางสิ่งที่ติดอยู่ในใจ เพื่อที่จะทำให้เป็นความรักความสัมพันธ์ในการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆในความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย Two of Wands คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณ คนคนนี้เป็นอนาคตของคุณเลยทีเดียวนะคะ เขาจะทำให้อนาคตของคุณเปลี่ยนแปลง เขาจะเขาจะมาสร้างพลังและผลักดันให้คุณมั่นใจในตัวตนของตัวคุณเอง เหมือนเขาจะนำสิ่งความแตกต่างและสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณ เพราะว่าขึ้นตั้งแต่บอลลูนแล้ว และเป็นอัศวินไม้เท้าด้วยนะคะ Nine of Ace of Pentacles นะคะ คนคนนี้ Two of Cups แล้วก็ King of Cups สวยงามมากๆ เขาคนนี้จะรักและหวงแหนคุณมาก Three of Cups คนคนนี้จะมีความผูกพันกับคุณระดับ Soul Contract หรือว่าพลังงานของ Twin Flames แน่นอนเลยนะคะ มีความแตกต่างจากคุณ แล้วก็มีความอารมณ์ความรู้สึกของความโรแมนติกมากๆ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานของความอดทน เพื่อที่จะมองความสัมพันธ์ แล้วก็สร้างความรักความโรแมนติก คือก่อเกิดจากความรู้สึกจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่า ไม่ได้ฝืน ไม่ได้พยายามทุกปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติความรู้สึกพลังงาน เหมือนคุณจะได้เจอความรักที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ สวยงามมาก ทีนี้มาดูโรแมนต์ค่ะ ขอความรักสัญญาณของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คนที่จะรักคุณจะมีแต่คุณคนเดียว และจะหวงแหนคุณมากด้วย รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ True Love Attraction แล้วก็ The Star สวยงามมากๆ คุณกำลังได้เจอความรักรักแท้ นี่คือสัญญาณของรักแท้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และเชื่อว่านี่คือการ commitment ของใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ และนี่คือ Wedding นะคะ การแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้น Wedding ขึ้นสองใบนะคะ สวยงามมากๆ คุณกำลังได้เจอรักแท้ ใครบางคนจะกลับมาเป็นรักแท้ของคุณ จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ด้วยความเชื่อและก็ความหวังของคนทั้งสองคน สวยงามมาก สวยงามมากๆที่สุดเลย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ